But no, I am like such a I usually
ในวันนี้ของรายการเราจะมาเจาะประเด็นบุคคลสำคัญคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าโทนคุงเมืองน้ำคำนะครับ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างไร เราจะไปดูหน้าตาของเขากัน และนี่คือโทนคุงเมืองน้ำคำนะครับ เราจะสัมภาษณ์สดกับสาวสวยคนนี้กัน เอาละครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลที่ชื่อว่าโทนคุงเมืองน้ำคำนะครับ
ค่ะ เมืองน้ำหำค่ะ
สาวคนนี้เขาใกล้ชิดกับเขามากเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> ว่าเป็นยังไงครับ
โอเคอ่ะ
เย้ย
<laughs> โอเค ก่อนอื่นดิฉันต้องแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันชื่อว่าลำเอียงนะคะ
เสียงมึงลำเอียงกูมาก
เออคือจริงๆพี่โทนเนี่ยเขาก็น่ารักดีนิสัยดี แล้วก็มีเสน่ห์ ใครๆก็ชอบเขา มีคนมาจีบเขาเยอะโดยเฉพาะ
หึงเธอละสิผมว่า
สาวคนนั้น ที่เป็นสาวโรงงานที่ทำงาน ที่เดียวกับเขานะ ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ก็ทำไมคุณหึงเขาด้วยอะครับ
อยากจะ ตบเธอซะ ฉันชอบตรงที่ เขามีรอยสักตรงที่แขนแบบโอ้
ผมว่าคุณชอบควยมากกว่านะผมว่านะอือฮึ
น่ารักมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ก่อนเราเคยรักกันมาก เขาเอาใจเก่งมากๆเลยเฉพาะเอ่อตอนที่มีอะไรกันเนี่ยนะคะ
ถึงจะเป็นอดีตไปแล้วแล้วคุณคิดอย่างไรกับเขาอยู่ตอนนี้นะครับมีคอเสือกหน่อยแล้วกันนะครับ
เอาไม่ นะ ถ้าเจอกับเขาอีกนะคะ ฉันจะตบเขาแล้วก็ เอากับเขาอีกสักครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายและจากนี้ไปคงจะไม่แล้วล่ะค่ะ
มึงแน่นะแน่นะ
<laughs> เลิกกันให้ขาด ไปเลย
เรื่องราวของโทนคุงจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่มีตอนต่อไปนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับฟังรับดูนะครับสวัสดีครับ